ครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสูตรหวยไทยบ้านนะครับ วันนี้สูตรหวยไทยบ้านนะครับ ภูมิใจเสนอนะครับหวยหุ้นไทยชุดอมตะเด่นบนเท่านั้นนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ที่ใช้งานได้จริง ไปดูกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรครับผม ครับผมจาก สูตรเด่นบนนะครับ จะมีตารางเทียบนะครับ เทียบจากไหนครับ เอาหลักหน่วยล่างนะครับของไทยเย็นนะครับ ของปิดเย็นนะครับ คือหลักหน่วยล่างนะครับ เอามาเทียบกับ เลขพวกนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเลขเด่นบนนะครับ ของวันต่อมานะครับ สมมุตินะครับตัวอย่างนะครับจาก ออกสี่ห้านะครับ ก็เอาห้านะครับ คือตัวนี้นะครับ พอเทียบออกมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสองห้าแปดนะครับ เอาไปเล่น เลขบน ของวันพรุ่งนี้นะครับ ไปดูตัวอย่างนะครับว่า ใช้งานจริงอย่างไรนะครับ นี่นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ อของวันที่สิบสองนะครับ ปิดเย็นนะครับหกสี่สองศูนย์นะครับ เราก็เอาเฉพาะศูนย์ ไปเทียบนะครับ ปิดเย็นเอาเฉพาะศูนย์ไปไปเทียบนะครับ ศูนย์คือตัวนี้นะครับ ได้ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับศูนย์ สาม แล้วก็เจ็ดนะครับ นี่คือเป็นการหาเลขเด่นนะครับ ส่วนท่านใดมีเลขเด่นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปจับนะครับ จะได้เลขที่น้อยตัวลงนะครับ เอาเฉพาะบนเท่านั้นนะครับ บนก็คือตารางข้างล่างนี้นะครับ คือบนนะครับ นี่นะครับ ตารางแถวพวกนี้นะครับ เช้าออกสามศูนย์นะครับ ได้แล้วครับ ปิดบ้านนอนนะครับ บ่ายออกหกศูนย์นะครับ มีศูนย์นะครับ เย็นออกเก้าเจ็ดมีเจ็ดนะครับ ไปดูวันต่อมานะครับ หน่วยล่าง ปิดเย็นนะครับ มีเจ็ดนะครับ ออกเจ็ดนะครับหกเจ็ด หกเจ็ดก็เอาเจ็ดช่องนี้นะครับ ไปเทียบนะครับ ก็คือศูนย์ สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ ไปเทียบนะครับ เปิดเช้ามีศูนย์นะครับ เข้า เข้าหนึ่งรอบนะครับ บ่ายมีศูนย์นี่นะเข้าสองรอบนะครับ เย็นมีสี่นะครับ เข้าเป็นสามรอบนะครับ นี่นะครับ วันต่อมานะครับ หน่วยล่างนะครับเหมือนเดิมครับ หน่วยล่างปิดเย็นก็คือสามนะครับเอาสามไปเทียบนะครับ คือช่องนี้นะครับ ศูนย์ สาม หกนะครับ ศูนย์ สาม หกนะครับ เช้าไม่เข้านะครับ เที่ยงไม่เข้าบ่ายครับออกสี่สามนะครับมีสามนะครับ ดูกันต่อมานะครับ เอาแปดนะครับไปเทียบ หน่วยล่างปิดเย็นนะครับอย่าลืมนะครับหน่วยล่างปิดเย็นเท่านั้นเอามาเทียบนะครับ แปด เป็นหนึ่ง ห้า เด่นบนหนึ่งห้าแปดนะครับ เช้ามาเข้าแล้วนะครับ บ่ายมาเข้าอีกครับ เข้าสองรอบนะครับหนึ่งห้าแปด ดูวันต่อมานะครับ เอาสามไปเทียบนะครับ หน่วยบน โอ้โทษทีครับ หน่วยปิดเย็นนะครับ หน่วยล่างของปิดเย็นเอาไปเทียบนะครับ คือสาม จะได้ศูนย์ สาม หกนะครับ เช้ามาก็ปิดบ้านนอนนะครับเข้าศูนย์นะครับ เที่ยงมาได้สามอีกนะครับบ่ายมาได้สามอีกนะครับ นี่นะครับ ใช้ หน่วยล่างของปิดเย็นนะครับไปเทียบนะครับ เทียบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปคิดนะครับคือ ชุดนี้จะใช้งานได้ตลอดชีพนะครับผม สำหรับท่านใดที่มีเลขเด่นอยู่แล้วก็เอาไปจับใส่กันได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดสงสัยก็ เขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สูตรหวยไทยบ้านต้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ